สวัสดีคนรักชวนชมทุกท่านครับ วันนี้มี ทริคดีๆมาแนะนำ เสนอ ให้กับมือใหม่ ผมก็มือใหม่ก็ฝึกทำไปด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นการตัดรากที่เราจะเรียกรากใหม่ทำรากตะขาบ มันมีขั้นตอนก่อนที่จะตัด มายังไง อันดับแรกเลยผมจะจับอดน้ำก่อน สี่วันห้าวันอาทิตย์หนึ่ง อดจนใบเหลืองขนาดนี้ อดไปเลย แล้วเวลาเราตัด ตัดจะทิ้งไว้เดือนสองเดือน ต้นไม่มีเหี่ยวเลยครับ อันนี้เป็นการทดลองของผมนะครับ ต้นไม่มีเหี่ยวให้เห็นเลย ก็ยังเต่งตึงปกติ เดือนหนึ่งเดือนครึ่งผมลองไว้ อันนี้ก็มาเดือนกว่าแล้ว ตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคม วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว เดือนกว่าแล้ว ต้นไม้ก็ยังปกติไม่มีเหี่ยวไม่มีอะไรเลยครับ ทาตูดด้วยกาวร้อน วิธีที่ผมทำก็คืออดน้ำ อดน้ำ ห้าวันถึงเจ็ดวัน อดให้แห้งแกลกไปเลย แล้วผมก็จะมาลิดใบออก ลิดใบออกแบบนี้นะ ตอนนี้ผมก็เก็บมาสี่ตะกร้า ลิดใบออกให้หมดเลย ทำไมต้องลิดใบออก ไม่ลิดก็ได้ ปล่อยให้มันร่วงก็ได้ ไม่เป็นไรครับ แต่ต้นมันก็จะเหี่ยวๆหน่อยเพราะว่า มันไอ้นี่ มันมันคายน้ำ เวลาเราถอนแล้วมันคายน้ำ ก็จะทำให้เหี่ยว เนี่ยพอเราตัดอย่างนี้ได้ปุ๊บ ผมก็จะทิ้งไว้อีก ทิ้งไว้อีก อย่างต่ำก็สามวันขึ้นไป จนกว่า เห็นขั้วไหมครับ ขั้วที่เราตัดเนี่ย มันจะแห้งเหี่ยว ถ้าเราดึงขั้วหลุด อ่า แสดงว่าใช้ได้แล้ว ขั้วที่เราตัดทิ้งไว้เนี่ย โอเค แบบนี้ใช้ได้แล้ว เราก็จะไปถอน ล้างน้ำล้างราก ล้างรากแล้วก็ทิ้งไว้อีกวันหนึ่ง เช้ามาก็เอามาตัดแบบนี้ได้เลย เดี๋ยวผมไปล้าง มาตัดให้ดูต้นหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวต้นนี้ไป เพราะต้นนี้ได้แล้ว วิธีนี้ดีครับ ผมลองแล้วดีใช้ดีใช้ได้ผล วิธีอื่นๆก็ได้ผลนะครับไม่ใช่ไม่ได้ผล แต่วิธีนี้ผมชอบ ต้นมันไม่เหี่ยว เพราะว่ามันเคยชินกับการอดน้ำแล้ว พอมันชินกับการอดน้ำแล้วมันก็ ไม่เหี่ยวแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมไปล้างต้นนี้มา ไปล้างรากมา อ่ะ ผมก็ล้างรากมาเรียบร้อยแล้ว ก็มีคำถามมากมายว่าตัดทำไม มันมีรากอยู่อย่างนี้แล้วตัดทำไม เราต้องการเรียกรากใหม่อ่าดูราก อันนี้รากธรรมชาติ มันจะออกมาไม่สวย แล้วเขาจะมีรากแก้วอยู่ตรงกลาง เวลาเราจัดไม้ให้มันสวยอ่ะมันจะจัดรากตามใจเราไม่ได้ เราก็เลยต้องตัด ตัดปุ๊บ รากใหม่เขาก็จะออกมารอบๆรอบๆนี้ รอบนี้ปุ๊บพอเราปลูกไปปุ๊บ รากออกมาได้สักสี่เดือนมันจะแผ่ออกมาอย่างนี้อ่ะผมทำตัวอย่างนิ้วให้ดู แผ่ออกมาอย่างนี้ นี่อ่ะสมมตินิ้วผมเป็นรากนะ มันก็จะสวยใช่ไหมเราก็จะจัด สมมติรากเส้นไหนมันชิดกันอ่ะเราตัดรากทิ้งอ่ะแล้วก็แบ่งช่องไฟ มันก็จะเป็นแนวแนวนี้ นี่นะเราก็จะจัดจัดรากเราได้สวยงาม รากมันก็จะออกมาแนวแนวนี้ ก็ประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวตัดต้นนี้ให้ดู ผมก็จะไล่ดูก่อนนะ อย่างรากเนี้ยก็จะตัดออกก่อน ชึบ เราก็จะได้เล็งได้ว่าเราจะตัดตรงไหน ปกติเขาจะตัดกัน อ่าสีขาวใช่ป่ะช่วงสีขาวแต่อันนี้ไม้เรา เกินมาแล้วไง เกินอายุมาแล้ว เราก็ตัดได้ช่วงสีขาว ตัดเผื่อไว้หน่อยเผื่อไว้แต่ง ชึบเดียว อ่าขาดไปแล้วชึบหนึ่ง นี่เราก็มาไล่แต่งรากที่เหลือ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ ล้างน้ำล้างยางออก ล้างยางออกแล้วก็ กาวร้อนทา แค่นั้นครับ เราล้างน้ำมาเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เช็ด เช็ดน้ำให้ แห้ง ตามลำต้นด้วยมันจะได้ไม่ย้อยลงมา ซับซับซับให้น้ำมันแห้งๆแล้วเราก็ใช้ทิชชู่ พับครึ่งอย่างนี้ แล้วก็ไม้วางไว้อย่างนี้ ทิ้งไว้สัก ชั่วโมงนึงก็พอแล้ว ให้น้ำมันแห้ง แล้วเราก็มาทากาวร้อน ใช้กาวร้อน ทาตูด